เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังขอให้ทุกอำเภอได้ประสานทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเร่งการสร้างการรับรู้เรื่องโรคฝีดาษวานอนนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าองค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้การระบาดของโรคฝีดาษวานอนระลอกปัจจุบันเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศท่ามกลางจำนวนผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูงขึ้นอีกทางประเทศไทยมีการรายงานพบผู้ติดเชื้อหนึ่งรายเป็นชายชาวไนจีเรียที่ได้หลบหนีและถูกควบคุมตัวได้ที่ประเทศกัมพูชาไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อดังกล่าวใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดภูเก็ตผู้ว่าราชการจังหวัดตรังจึงขอให้ทุกอำเภอได้เร่งการสร้างการรับรู้เรื่องโรคฝีดาษวานอนโดยขอให้ประสานทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอในการสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนเกี่ยวกับโรคดังกล่าวเพื่อสร้างความตระหนักแต่ไม่ตระหนกซึ่งจากการประเมินการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษวานอนของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าความรุนแรงอยู่ในระดับน้อยกว่าโรคโควิด สิบเก้า หากประชาชนยังคงสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขจะสามารถลดความเสี่ยงของการติดเชื้อได้วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน